สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพนะครับ กระผมนายธราธร พันธุวรนะครับ รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เครื่องเอกเปียโนนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับ สรุป รายวิชาสุนทรียศาสตร์นะครับ ก็ผมผมก็ขออนุญาตอาจารย์นะครับ ใช้ ภาพนะครับในการบรรยายนะครับ แล้วก็ใช้เสียงของผม ในการบรรยายนะครับ ผมเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังได้เลยครับผม ก็ผม เริ่มด้วยบทที่หนึ่งนะครับ ความหมายของสุนทรียศาสตร์นะครับ สุนทรียศาสตร์นะครับ เป็นวิชานะครับที่ว่าด้วยความสวยความงามนะครับ ความไพเราะ ความรู้สึกในทางบวก เกี่ยวข้องกับการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัส ความรู้สึกนะครับ พอใจ ความปิติยินดี และชื่นชมในสิ่งต่างๆ ที่เข้ามานะครับปะทะ อาจจะเป็นในธรรมชาติ หรือผลงานศิลปะจาก ฝีมือมนุษย์นะครับ ความหมายในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนะครับ สุนทรียศาสตร์นะครับ มีความหมายที่มีขอบเขตอิสระมากขึ้นนะครับ ความหมายของคำนี้ในทางวิชาการก็คือ เป็นวิชานะครับที่เกี่ยวกับ การศึกษาศิลปะแขนงต่างๆ หลักการของศิลปะ ขบวนการการสร้างสรรค์ศิลปะ ในสมัยโบราณนะครับ เมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีนะครับ นักปราชญ์สมัยกรีกนะครับ เพลโตอริสโตเติลนะครับ ได้กล่าวถึง แต่เรื่องความงาม ความสะเทือนใจ ซึ่งเป็นความรู้สึกทางการรับรู้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sense perception นะครับ ของมนุษย์ ปัญหาที่พวกเขาโต้เถียงกันนะครับ ได้แก่ความงามคืออะไร ค่าของความงามนั้นเป็นจริง มีโดยอยู่ ตัวของมันเองหรือไม่นะครับ ครับผม ความเกี่ยวข้องนะครับ ระหว่างสุนทรียศาสตร์กับปรัชญานะครับ ปรัชญานะครับ เป็นเรื่องนะครับของการที่มนุษย์พยายามที่จะเข้าใจ สภาวะของโลกธรรมชาติ รวมทั้งนะครับชีวิตมนุษย์ ว่าคืออะไรเป็นไปอย่างไร มีเป็นอ่าขอขออภัยนะครับ มีหน้าที่เป็นอะไรหรือไม่ มีความแท้จริงอย่างไร เรารู้ความจริงได้แค่ไหน รวมทั้งการตีค่าสิ่งต่างๆนะครับ หรือการกระทำต่างๆ ว่ามีคุณค่าต่อชีวิต หรือไม่ และเราควรดำเนินการดำเนินชีวิตอย่างไร จึงจะทำให้ ชีวิตมีคุณค่านะครับ สุนทรียศาสตร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า อ่า aesthetic นะครับ เป็นเนื้อหาว่าด้วยการศึกษา เรื่องมาตรฐานของความงาม เชิงทฤษฎี อันเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ทางสุนทรียภาพ กฎเกณฑ์ทางศิลปะ สุนทรียศาสตร์นะครับ นับว่าเป็นแขนงหนึ่งของปรัชญา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแสดงแสวงหาคุณค่านะครับ หรือภาษาอังกฤษ Aestheology นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ วิชานี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีแห่งความงาม Theory of Beauty นะครับ หรือปรัชญาแห่งรสนิยม Philosophy of Taste นะครับ ส่วนสุนทรียภาพนะครับ หรือสุนทรี เป็นความรู้สึกนะครับที่บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาหนึ่งของอารมณ์หรือความรู้สึกนั้น เรานะครับใช้ภาษาต่อไปนี้นะครับ แทนความรู้สึกของเรา ซึ่งได้หมายความว่าไม่เท่าเทียม ที่เรารู้สึกจริงๆนะครับ เช่นคำตอบต่อไปนี้ ความพอใจ interested นะครับ ความไม่พอใจ disinterested นะครับ ความเพลิดเพลินใจ pleased ความทุกข์ใจ unpleased ความกินใจนะครับ empty และความน่าเบื่อนะครับ bored นะครับ สรุปได้นะครับว่าความเกี่ยวข้องระหว่างสุนทรียศาสตร์และปรัชญาในเนื้อหาของสุนทรียศาสตร์นะครับ และศิลปะ มีความสัมพันธ์ในประเด็นที่ต่างก็เป็นมาจากผลการแสดงออก ซึ่งรับรู้และความรู้สึกนะครับ อีกทั้งคุณค่าของศาสตร์ทั้งสอง นี้ต่างกันนะครับ เกิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาฉับพลันนะครับ โดยไม่สามารถใช้ภาษาใดๆนะครับ ที่มาอธิบายได้นะครับ ได้แต่นักปรัชญาทั้งหลายนะครับ ต่างๆก็พยายามที่จะอธิบายคุณค่านะครับ ทางสุนทรียศาสตร์นะครับ โดยหาเหตุผลนะครับมาเป็นเครื่องประกอบนะครับ นั่นคือนักปรัชญานะครับ พยายามหาสุนทรีนะครับให้ปรัชญาสุนทรียศาสตร์นะครับ จึงมีคุณลักษณะพิเศษสองส่วนครับ ก็คือส่วนแรกนะครับ คือสัมพันธ์กับศิลปะ เพราะนะครับมันสามารถแสดงได้ออกออกได้โดยทันทีนะครับ โดยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรเลยนะครับ และส่วนที่สองนะครับ สัมพันธ์กับปรัชญานะครับ เพราะพยายามหาเหตุผลเพื่อมาอธิบายนะครับ คุณค่าทางความงามนะครับ และพยายามครับผม ครับผมทัศติเอ่อทัศนคติที่หนึ่งนะครับ ก็คือจิตนิยมนะครับ เชื่อว่านะครับ ความจริงคือจิตหรือวิญญาณนะครับ ร่างกายคนประกอบด้วยเนื้อหนังและจิตวิญญาณ ร่างกายกับเนื้อหนังนะครับ จะสามารถเปลี่ยนแปลงในเติบโต และพัฒนาและเสื่อมโทรม เมื่อตายไปนะครับ ก็จะละจะสลายตัวเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลก็คือจิตหรือวิญญาณของมนุษย์นะครับผม ข้อที่สองนะครับ วัตถุนิยมนะครับ ร่างกายของเรานะครับคือเซลล์เล็กๆนะครับที่ประกอบเป็นเนื้อหนังมังสานะครับ เป็นอวัยวะต่างๆตามร่างกายนะครับ คือเครื่องจักรนะครับที่สามารถทำงานด้วยระบบกลไกนะครับของอวัยวะ ไม่มีจิตวิญญาณนะครับ การตายคือการเคลื่อนที่จากนะครับ ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปนะครับผม พวกวัตถุนิยมนะครับ เชื่อว่าสิ่ง สิ่งจริงนะสิ่งจริงแท้นะครับของชีวิตและจักรวาลนะครับ ล้วนเป็นวัตถุเพียงอย่างเดียว ไม่มีพระเจ้า ไม่มีสวรรค์ ไม่มีนรก ชีวิตโลก และ จักรวาลนะครับกำเนิดขึ้นตามอุบัติการณ์ของธรรมชาตินะครับ ครับผมส่วนข้อสามนะครับทวินิยมนะครับ ก็คือเป็น ทัศนะนะครับที่ประนีประนอมนะครับ ทัศนะจิตนิยมกับ วัตถุนิยมนะครับ ไว้ด้วยกันนะครับ เชื่อว่าถึงแม้นะครับ ความคิดของมนุษย์นะครับ จะแบ่งเป็นสองขั้วนะครับ หรือสองฝ่ายก็ตามนะครับ แต่ก็ยังสามารถประสานนะครับ ความคิดของทั้งสองฝ่ายนั้น เข้าด้วยกันได้นะครับ ทัศนะนี้นะครับ เชื่อว่าความจริงคือทั้งสองอย่าง ทั้งร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ร่างกายและจิตคือสิ่งที่แท้นะครับผม ครับผมวัตถุแห่งสุนทรีนะครับที่เกิดขึ้นได้จากสามด้านก็คือ หนึ่งนะครับ ด้านของผู้รับสื่อสุนทรีนะครับ ซึ่งอยู่ในฐานะท่านผู้ชมผู้ฟัง หรือแม้แต่การเป็นการสัมผัสก็ได้ครับผม ส่วนข้อที่สองนะครับก็คือด้านการ เอ่อด้านของผู้ส่งนะครับ ผู้ส่งสื่อสุนทรีนะครับ เป็นฐานะของศิลปินนะครับ ผู้สร้างสรรค์สื่อสุนทรีต่างๆนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ด้านของผู้วิจารณ์สื่อสุนทรีนะครับ เป็นการเข้าถึงความมีสุนทรียภาพจากการกล่าวถึง สื่อรูปแบบของสื่อสุนทรีนะครับ สื่อธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ เช่น ทะเล ป่า ภูเขา แม่น้ำ หินลำธาร เป็นสื่อนะครับที่พบได้เป็นส่วนมากในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เมื่อเข้าเป็นสัมผัสนะครับทำให้เกิดความงามในจิตใจนะครับ มีความสุขจากการได้เข้าไปสัมผัสกับสิ่งนั้น หรือสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ที่เราได้เข้าไปสัมผัสครับผม สื่อศิลปะนะครับ ความงามที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นนะครับ ก็คือความหมายนะครับ มันจะมีหลากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นักวิชาการนะครับ เชื่อว่า คำคำนี้นะครับ เกิดมาพร้อมๆกับมนุษย์ มนุษย์นะครับ เริ่มมีวัฒนาการนะครับ ควบคู่มากันมานะครับ จนถึงปัจจุบัน ศิลปะนะครับ เป็น คำที่มีความหมาย หลากหลายนะครับ กว้างขวาง ก็อธิบายได้ไม่สิ้นสุดนะครับผม ครับผมต่อไปนะครับบทที่สองนะครับ สุนทรีภาพกับมนุษย์นะครับ พัฒนาการของมนุษย์นะครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ เริ่มมีอยู่ในโลกไม่น้อยกว่า สอง ล้านปีที่แล้วนะครับ และคงนะครับจะอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับจำนวนประชากรคงไม่มากนักนะครับ ต่อมานะครับได้ขยายพันธุ์ไปทั่วโลกนะครับ ทุกทวีปนะครับ มีมนุษย์อาศัยอยู่ ยกเว้นที่ทวีป อ่าแอนตาร์กติกนะครับ ครับผมความแตกต่างนะครับ ระหว่างมนุษย์กับสัตว์นะครับ มนุษย์และสัตว์นะครับ มีอวัยวะหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ เหมือนกันนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ จนถึงบางครั้งนะครับ เรามักจะเรียกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของ มนุษย์นะครับ ที่แสดงออกมาว่าเป็นสัญชาตญาณนะครับ มนุษย์นะครับมีสมองที่สามารถคิดสร้างสรรค์นะครับ และมนุษย์นะครับรู้จัก วางมาตรฐานนะครับ ความดีความชั่วนะครับ มนุษย์นะครับรู้จักแยกแยะอะไรงามอะไรน่าเกลียด และนะครับมนุษย์ยังรู้จักคิดโดยใช้เหตุผล ดังนั้นนะครับ ความคิดของมนุษย์นะครับจึงเป็นสิ่งที่ควรศึกษานะครับ ครับผมต่อไปนะครับ มนุษย์กับความคิดนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ มนุษย์นะครับทุกคนนะครับ มีความอยากรู้อยากเห็นนะครับ และก็มีความสงสัย ในความเป็นไป ของชีวิตและธรรมชาตินะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆนะครับที่มนุษย์นะครับได้พยายามหาคำตอบ บางปัญหานะครับก็สามารถอธิบายได้อย่างชัดแจ้งนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่มนุษย์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับ ความจริงนะครับ the reality นะครับเป็นสิ่งที่ นิรันดร์ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคนนะครับ ในทัศนคตินะครับของปรัชญานั้นนะครับ ร่างกายของคนนะครับไม่ใช่ความจริงนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่เด็ก จนเติบโตนะครับ เติบใหญ่ จนแก่เฒ่าชราและตายไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับมีอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ ถ้าเราจะถามว่าอะไรคือแก่นแท้หรือ อะไรคือความจริงของชีวิตเรา อาจจะตอบได้สามทัศนคติครับผม ครับผมนะครับ ส่วนบทที่สามนะครับ เรื่องความสำคัญของดนตรีนะครับต่อ มวลมนุษยชาตินะครับ บทบาทของดนตรีนะครับที่มีต่อสังคมนะครับ ดนตรีนะครับเกิดขึ้นมานะครับในโลกพร้อมๆกับมนุษย์เรานั่นเองนะครับ ในยุคแรกๆนะครับ มนุษย์เรานะครับ ยังอาศัยอยู่ในป่าดง พงไพรต่างๆนะครับ ในถ้ำแม้แต่ในโพรงไม้ก็รู้จักนะครับการร้องรำทำเพลงตามธรรมชาตินะครับ เช่นนะครับรู้จักการปรบมือ เคาะหิน เคาะไม้ เป่าปาก เป่าเขา เป็นต้นนะครับ พร้อมกันนะครับ ทั้งนั้นนะครับมีก็มีการเปล่งเสียงร้องออกมาตามเรื่องนะครับ การร้องรำทำเพลงของมนุษย์นะครับ ในยุคนั้นนะครับ ก็ทำไปเพื่ออ้อนวอนพระเจ้านะครับ เพื่อจะช่วยให้พวกเขานะครับ พ้นภัยนะครับ พ้นได้รับ อะไรบันดาลความสุขความอุดมนะครับ สมบูรณ์ต่างๆให้แก่ตนนะครับ หรือนะครับเพื่อเป็นการบูชาแสดงความขอบคุณนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่บันดาลให้ตนนะครับ มีความสุขสบาย โลกนะครับได้ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ ดนตรีก็ได้วิวัฒนาการนะครับ ไปตามความเจริญของโลกนะครับ และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับ เครื่องดนตรีนะครับในสมัยเริ่มแรกนะครับ ที่เคยใช้ก็ได้วิวัฒนาการนะครับ มาเป็น ขั้นนะครับ กลายเป็นเครื่องดนตรีที่เราเห็นกันอยู่ทุกๆวันนี้นะครับ เพลงที่เคยร้องเพื่ออ้อนวอนพระเจ้านะครับ ก็กลายเป็น เพลงสวดทางศาสนา เพลงร้องทั่วๆไปเป็นต้นนะครับ ที่เราแบบได้เห็น ในยุคหลายๆยุคที่ผ่านมานะครับ โดยทั้งยุคก่อนยุคกลางแล้วก็ยุคปัจจุบันของเรานะครับ ในระยะแรกๆนะครับ ดนตรีนั้นนะครับ มีเพียงอยู่ เสียงเดียวและ แนวเดียวเท่านั้นนะครับ เรียกกันว่าเมโลดี้นะครับ ไม่มีการประสานเสียง เวลาผ่านไปหลายศตวรรษนะครับ จนถึงศตวรรษที่ สิบสอง นะครับ มนุษย์เรานะครับจึงเริ่มรู้จักนะครับ ใช้เสียงต่างๆนะครับ ประสานกันอย่างง่ายๆนะครับ เกิดเป็นดนตรีหลายๆเสียงขึ้นมานะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ นักปราชญ์นะครับทางดนตรีนะครับ ได้แบ่งดนตรีออกเป็นยุค ต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ Polyphonic นะครับ อ่า Period นะครับคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพัน สองร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบ นะครับ ยุคนี้นะครับ นับว่าเป็นยุคแรกนะครับ และได้วิวัฒนาการนะครับ อ่า มาเรื่อยๆนะครับ จนมี ฉบับและหลักวิชาการดนตรีขึ้นนะครับ มีวงดนตรีอาชีพตามโบสถ์ตามบ้านเจ้านายนะครับ มี และมีในโรงเรียนสอนดนตรีด้วยครับผม ส่วนยุคที่สองนะครับ ยุคของ Baroque Period นะครับ Period นะครับ คริสตศักราชนะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ยุคนี้นะครับ วิชาดนตรีนะครับ ได้เป็น ปึกแผ่นนะครับ มีแบบแผนความเจริญทาง ด้านนาฏศิลป์ดุริยางค์นะครับ Dramatic Music Music นะครับ มีมากขึ้นนะครับ ยุคนี้นะครับ มีโรงเรียนสอน เกี่ยวกับ อุปรากรนะครับ โอเปร่านะครับ เกิดขึ้นนะครับ มีนักดนตรีนะครับ เอกของโลกสองท่านนะครับ เป็นผู้นำ ในยุคนี้นะครับ คือ เจ เจ Bridge นะครับ แล้วก็ จี จี เอฟ Handel ครับ Handel นะครับ ขออภัยด้วยครับ ยุคที่สามนะครับ ยุค Classical Period นะครับคริสตศักราชนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับ ยุคนี้นะครับก็จะเป็นยุคที่ดนตรีนะครับเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่นะครับ มีความรุ่งเรืองมากขึ้น มีนักดนตรีเอกของโลกสามท่านนะครับ เป็นผู้นำยุคนี้ก็คือ ไฮเดน กริกนะครับ ไฮเดนกรุก และโมซาร์ทนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยุคที่สี่นะครับ Romantic Period นะครับคริสตศักราช หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ยุคนี้นะครับก็มีการนะครับใช้เสียงดนตรีนะครับที่เน้นถึงอารมณ์ ถึง อารมณ์ได้อย่างเด่นชัดนะครับ มีบีโธเวนนะครับ และยังมี นักดนตรีเอกของโลกคนอื่นๆนะครับ เช่น ซัคเคอร์เบิร์ต เมนเดลสันนะครับ แล้วก็ ชอกแมนนะครับ ชอปปิน พากานินีครับ ริท แล้วก็เบรมนะครับ แล้วก็ แวกเนอร์นะครับ เป็นต้นนะครับ ยุคนี้นะครับ เป็นยุค ที่ดนตรีนะครับเจริญมาถึงขีดสุดนะครับ นับเป็นยุคทองของดนตรีเลยนะครับ ยุคที่ห้านะครับผม Modern Period นะครับคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จนถึงยุคปัจจุบันของเรานี่เองนะครับ ยุคนี้นะครับเป็นยุคนะดนตรีนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายแล้วครับ ดนตรีประเภทแจ๊สกลับมามีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับผมถ้าบทที่สามเมื่อกี้นะครับ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษยังไงผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่คล่องเท่าไหร่ครับ ครับผมต่อกันที่บทที่สี่เลยนะครับ บทที่สี่นะครับ ประสบการณ์สุนทรียภาพทางดนตรีนะครับ ประสบการณ์ทางทุน ทางสุนทรียะ นะครับ หรือ aesthetic experience นะครับ เป็นคำที่ใช้นะครับเพื่อบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึก ที่ได้จากประสบการณ์ ในเรื่องความสวยความงามนะครับ ความไพเราะ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่ได้รับ ผ่านพัฒนาการนะครับ หรือ อายตนะทั้งหกอารมณ์ ความรู้สึกประเภทนี้นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยครับ เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับกับผู้คนทุกประเภทนะครับ หรือไม่มีลักษณะสำคัญอย่างไร คำนิยาม ของประสบการณ์ประสบการณ์ของมนุษย์นะครับ เกิดจากการสัมผัส ระหว่างโลกนะครับ ภายนอกกับประสาทสัมผัสนะครับ ได้แก่ อวัยวะ อวัยวะรับสัมผัสทั้งห้าของเรานะครับ ได้ได้ปะทะเข้ากับโลกนะครับ ภายนอกเช่นตานะครับ สัมผัสหรือปะทะเข้ากับรูปนะครับ เราเรียกว่าจักษุสัมผัสนะครับ เป็นประสบการณ์ทางตานะครับ จึงสรุปได้ว่านะครับ ประสบการณ์นะครับ หมายถึงสิ่งที่เรารู้โดยอายตนะนะครับ อายตนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ภายนอกภายใน แต่เมื่อพูดลอยๆนะครับ มักหมายถึงสิ่งที่รู้โดยอายตนะภายนอกหรือสัมผัสเท่านั้นครับผม สองนะครับ องค์ความรู้นะครับที่ได้จากการเรียนรู้นะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับ จงยกตัวอย่างนะครับ จากประสบการณ์โดยตรงของนิสิตนะครับ จากสิ่งที่ได้เรียนมานะครับ ก็คือประสบการณ์โดยตรงของนิสิตนะครับ ก็อย่างเช่นการที่ได้ได้ไปเจอเองครับผม อย่างผมไปเจอเองก็เกี่ยวกับการเล่นดนตรีของผมนะครับ ก็จะไปในทางหมอลำบ้างครับ แบบเราได้รับประสบการณ์เองครับ จากคนอื่นครับที่เราได้เห็นกับตาครับ แบบอย่างเช่นการฟังเพลงทำให้เรารู้สึกได้ลึกขึ้นจากการวิเคราะห์รู้สึกถึงผู้แต่งที่ออกมาอธิบายครับ สามารถนะครับนำความรู้ทางประวัติดนตรีนะครับ ที่ได้จากวิชานี้ไปสอนต่อนะครับ ก่อนที่จะสอนพื้นฐานทางด้านดนตรีนะครับ หรือว่าสอนควบคู่กับพื้นฐานทางการเล่นดนตรีไปด้วยก็ได้นะครับผม
ครับผมก็จบแล้วนะครับกับการบรรยายสรุปเนื้อหาสุนทรียศาสตร์ที่เรียนมานะครับ ก็ถ้าผิดพลาดหรือว่าพูดผิดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ